วันนี้ตำแอปเปิ้ลสาลี่ค่ะ ผลไม้รวมค่ะ มีแคนตามีแคนตาลูปด้วย ใส่ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ ตำส้มตำวันใดอ่ะฝนตกทุกที ตำผลไม้แต่ว่าใส่ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ผลไม้หลายๆอย่างกินแล้วท้องมันไม่อืดค่ะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ากินแล้วท้องมันไม่อืด เป็นเมนูสุขภาพด้วย กินผลไม้ ตามวัยอะค่ะ เราวัยเรามันต้องกินผลไม้ ตำผลไม้แทนมะละกอ มะละกอนี่บางทีมันเคี้ยวไม่ไหว ฟันมันไม่เหมือนวัยรุ่นแล้วค่ะ วัยรุ่นเขาอะกินได้ อย่างวัยเรานี่มันต้องแบบนี้แหละค่ะ ปรุงรสก่อน เพราะว่าผลไม้นี่มันตำไม่ได้ มันจะเป็น มันจะเละแล้วมันจะเป็นน้ำ ไปซื้อเขากินแล้วมันแพงค่ะ ตำผลไม้ แล้วเขาก็ใส่น้ำเชื่อมเยอะ มันจะหวานมาก อย่างเราตำเองนี่เราไม่เอาหวาน เพราะว่าผลไม้มันก็หวานอยู่แล้ว เราไปเอาทำ ไปตำกินแบบรสแบบเขาทำขายมันไม่ได้ เราก็ต้องทำกินเองค่ะ นี่ เป็นแบบนี้ กินแล้วท้องมันไม่อืดด้วย เคยลงหลายคลิปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรทุกทีส่วนมากเราจะตำใส่ชมพู่ วันนี้เราไม่ใส่ชมพู่เราใส่แคนตาลูป มี องุ่นไร้เม็ด มีสาลี่ แล้วก็มีแอปเปิ้ลค่ะ วันนี้ อร่อยแซ่บ ค่ะ ตำผลไม้แอปเปิ้ลสาลี่ใส่หลายๆอย่างค่ะ เป็นเมนูสุขภาพด้วยค่ะ วันนี้ตำผลไม้กินกับไก่ย่างค่ะ แซ่บๆนัวๆ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องไว้เหมือนเดิมค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ